อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา บทความของคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง 7 ข้อคิดเพื่อความสุขสำเร็จในการงาน 1. ความรัก รักในงานคือความรู้สึกภูมิใจและเห็นคุณค่าในการงานของตน 2. ประโยชน์ รู้จักเชื่อมโยงประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไว้ด้วยกัน อย่าทำงานแบบเห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ผลกำไร ทว่าขอให้คิดถึงประโยชน์ของผู้อื่นและสังคมควบคู่ไปด้วย ที่สำคัญ อย่าให้การงานของเราไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นและส่วนรวม 3. เพียรพัฒนาอยู่เสมอ การงานใดๆจะดีเลิศไม่ได้หากไม่มีการปรับปรุงพัฒนา จงหมั่นศึกษาหาความรู้ หาจุดอ่อนจุดแข็งในงานอยู่เสมอ จุดอ่อนรู้ไว้เพื่อสร้างสรรค์ให้ดีขึ้น รู้จุดแข็งรู้ไว้เพื่อส่งเสริมต่อยอด ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ออกพบผู้รู้ เปิดหูเปิดตาดูโลกกว้าง บันทึก วิเคราะห์ ทดลอง สรุปผล แล้วจึงลงมือทำด้วยความเพียรเต็มกำลัง 4. ทำด้วยความสุข เวลาทำงานอย่าหงุดหงิดง่าย อย่าโกรธง่าย แต่ควรจดจ่อด้วยความเบิกบาน ทำใจโล่งๆเบาๆ ทำจริงแต่อย่าจริงจังนัก ทำเล่นๆแต่ทำด้วยความเพียร ให้ความสุข ความสนุก เป็นอารมณ์หล่อเลี้ยงการทำงาน 5. ปัญหาไม่ใช่ปัญหา จากนี้ไปให้ตระหนักเข้าใจว่าการแก้ปัญหาคือส่วนหนึ่งของการทำงาน อย่าตกใจ ปัญหาคือเรื่องธรรมดา และปัญหาจะให้ปัญญาแก่เรา 6. ใช้ความรักมากๆ ใช้อำนาจน้อยๆ เห็นเพื่อนร่วมงานเป็นครอบครัว ถนอมน้ำใจ พูดคุยด้วยเหตุผลบนพื้นฐานของความเมตตา 7. เงิน 5 กอง ได้กำไรมาแล้วแบ่งเป็น 5 ส่วน 1. นำมาปรับปรุงพัฒนางาน 2. เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ทดแทนผู้มีพระคุณ 3. ช่วยเหลือสังคม แบ่งปันทำประโยชน์ 4. ให้รางวัลตนเองบนพื้นฐานปัญญา 5. ต่อยอดให้เพิ่มพูน เก็บออมไว้ใช้ยามจำเป็น บทความที่ 2 มองต่างมุมโลกต่างกัน ฝนตกเหมือนกัน คนหนึ่งบอกเย็นดี อีกคนบอกเปียก คนหนึ่งบอกสบายตัว อีกคนบอกหนาวเหน็บ ฝนตกเหมือนกัน แต่คนมองไม่เหมือนกัน บางทีสิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราเจออะไร มันอาจเป็นเรื่องที่ว่าเรามองอย่างไรมากกว่า อยากฝากไว้ให้คิด ทุกท่านโปรดสำรวจตนเองให้ดี ว่าทุกวันนี้เราเป็นคนมองโลกแบบไหน บางทีปัญหาจริงๆของเราอาจไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มาจากข้างใน เราอาจเป็นคนคิดมากเกินไป ขี้กลัวเกินไป ขี้โมโหเกินไป โลภมากเกินไป เอาแต่ใจตัวเกินไป หากเราเป็นเช่นนี้ ยากนักที่เราจะพบกับความสุข ยากนักที่ใครจะเข้าอกเข้าใจเราได้ ยากนักที่โลกจะเป็นอย่างใจเรา ทุกอย่างเริ่มที่ใจนะครับ จริงอยู่ขึ้นชื่อว่าชีวิต ทุกคนย่อมพบเจอกับปัญหา ปัญหาเรื่องคน เรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความเป็นอยู่ เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องเหล่านี้ทุกคนต้องเจอ ทว่าทุกข์มากทุกข์น้อย ก็ขึ้นอยู่ที่สติปัญญาทางธรรมของเราด้วย คำด่าเดียวกัน บางคนเจ็บมาก บางคนเจ็บน้อย บางคนข้ามไปได้โดยไม่มีอะไร แต่บางคนเก็บมาคิดถึงขนาดเข่นฆ่ากันตายก็มี ดังนั้นทุกครั้งที่มีความทุกข์ อย่ามัวแต่มองสิ่งรอบข้าง อย่ามัวแต่โทษคนรอบข้างที่อยู่ข้างนอก ขอให้มองมาที่ข้างใน มองมาที่ใจเราด้วยว่าณขณะนี้เรายึดมั่นถือมั่นเกินไปไหม พบเจอเผชิญในสิ่งเดียวกัน ใช่ว่าจะรู้สึกนึกคิดเหมือนกันทุกคน ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน สุขทุกข์เริ่มที่ใจเป็นสำคัญ ขอทุกท่านจงสำรวจตนเองให้ดี บทความที่ 3 ดูยังไงว่าใครรักเรา ในสิ่งที่เรียกว่าความรักหรือความสัมพันธ์ โดยทั่วไปแล้วมีองค์ประกอบอยู่ 3 ส่วน 1. เมตตาเป็นกิเลสขาว 2. ราคะเป็นกิเลสดำ 3. ตัณหาเป็นกิเลสดำ เมตตาทำให้เกิดความเห็นใจ หวังดี อยากดูแล รับฟัง ปกป้อง เสียสละ ราคะทำให้เกิดแรงขับทางเพศ ทำให้อยากกอดจูบใกล้ชิดแนบแน่น ตัณหาทำให้เกิดความคาดหวัง อยากเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ อยากให้เขาเห็นว่าตนสำคัญกว่าใคร ในความรักของปุถุชนย่อมมีทั้ง3ส่วนผสมผสานอยู่ มากบ้าง น้อยบ้าง แตกต่างกันไปในแต่ละคู่ รักแท้ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือรักที่มีสัดส่วนของความเมตตามาก มีตัณหาและราคะน้อย ส่วนความรักปลอมที่ใครๆพูดกัน ก็คือรักที่มีเมตตาน้อย แต่มากด้วยตัณหาและราคะอย่างนี้เป็นต้น อย่างไรก็ดี แม้เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือเริ่มต้นความรักด้วยอะไรก็ตาม จะด้วยเมตตา ด้วยราคะ หรือด้วยตัณหา หากเรามีความมุ่งหวังว่าจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุข คู่รักทุกคู่ก็มีหน้าที่ทำความเมตตาให้ปรากฏชัดในความสัมพันธ์ของตน มนุษย์ใจต่ำรักกันด้วยราคะ มนุษย์ใจแคบรักกันด้วยตัณหา มนุษย์ใจสูงรักกันด้วยเมตตา ความสัมพันธ์และจิตใจของมนุษย์เป็นสิ่งที่พัฒนาได้ จะดีขึ้นก็ได้ หรือจะเลวร้ายลงก็ได้ ไหนๆก็รักกันแล้ว ไหนๆก็คิดจะมีชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว เห็นแก่ตัวให้น้อยหน่อย เห็นแก่เขาให้มากหน่อย แล้วเราคงใช้ชีวิตร่วมกันได้ แล้วเราคงประคับประคองกันไปได้ อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์